สวัสดีค่ะ อยู่ไปไทยเกานะคะ มาพบกับแม่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันครบร้อยวันของคังจูนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าทำทำลูกโป่งกันนะคะ ติดลูกโป่งที่ม่านเนาะยังไงไปทำกันเลยค่ะโกโก้อันนี้นะคะเป็นแบบว่าอุปกรณ์ร้อยวันนะคะ ซื้อในคูปังเนาะอันนี้ราคาประมาณหมื่นสามนะคะ ประมาณแบบสามร้อยบาทเนาะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีนี่นะคะ เป็นลูกโป่งร้อยเป็นเลขร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลูกโป่งน้อยๆแบบนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งเดี๋ยวให้น้องนีนาเป่า อันนี้จะเป็นแบบตัวอักษร เออไม่ใช่อักษร อันนี้จะเป็นแบบป้ายไว้แขวนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปักปักที่แบบต๊อกเนาะ คนเกาหลีถ้าร้อยวันเขาจะใช้ต๊อกนะคะ หรือว่าขนมแบบเหมือนแป้งข้าวเหนียวบ้านเราเนาะ
กล้องกระดานมันมีนี่
เหมือนขนมเทียนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ
불 알아?
<laughs> ให้ยูนาเป่า
어?
ช่วยกันเป่า
터지도 하나 불어봐.
<laughs> ดูกว่าอีเตอร์
뻥 터진다 이제.
<laughs> ใครจะที่หนึ่ง
터져.
อันนั้นวันได้
밥 안 먹고 왔는데? <laughs>
ขี้แบบสุดเลยเพื่อนยินนาก็มาเป่าช่วยนะคะ เก่งใหญ่เกินพอแล้วแม่
너무 커, 커면은 터져, 금방.
อ่ะ มันจะได้ไหม
<laughs> ยายนี่
<laughs> 이럴 때는 밥 안 먹고 왔는데? <laughs>
นี่เป่ามาได้เป่ามาขึ้น
아니야, 이제 그만, 이제 그만 불러, 그만 불어.
เฮสเซอร์ นะ
유나, 유나, 너무 불어.
มีแตกมีแล้วนี่มามีแล้วนี่
สี่นายเหมือนกันละปองคืนได้ปีนี้ <laughs> ปองคืนเดิมฝืนของไหวของวัน
ไอ้ที่เหมาซ้ำ
아직도 안 해. 아직도 안 해.
ตัวใหญ่กว่าอยู่แน่แต่เป่ามาได้แต่นี่นะคะ ช่วยกันเป่าแล้วโซจุนก็อยากเป่า <laughs> อันนี้ซื้อมานานแล้วนะคะ เป็นแบบรูปอะไรนะ
인도 원은 아직도 안 해.
มังกรหรือว่าอะไรไม่รู้สักอย่าง
다.
ตอนนี้อยู่นะไม่เป่านะคะ มันใช้ลมเยอะ <laughs> ในการเป่าขยายปอด <laughs> ออกกำลังกายปอด
민트.
트다 민트다. 냥냥냥냥.
นี่นะคะเรียบร้อย
어, 어. 왜 앉아?
น่ารักจังเลย
왜 앉아?
อันนี้ทำแบบนี้นะคะ เอาอันนี้มาร้อยก่อน
알았어.
นี่นะคะ ร้อยวันของคังจูนนะคะ แต่ว่าซอจูนก็อยาก
너 가서
나는 웨딩
ร้องเพลง Happy Birthday to you
자, 해피버스데이 이거 노래 불러줘. 시작.
Happy birthday.
Happy Birthday
생일 축하합니다. 사랑하는 서준이 생일 축하합니다.
เอามาให้มัน
야, 강주현 앞에 봐, 엄마.
야, 그리고 있잖아, 나 한복 있는데 한번 볼래?
응.
일로 와.
นี่นะคะ แพ็กอินแล้วนะคะผม ครบร้อยวันแล้วครับผม ถ่ายรูปไม่ค่อยออกมาสวยเลยนะ <laughs> แต่ละคนไม่นิ่งเลย ใช่ไหมครับ อืมรักยิ้มสองข้างเลย อืมคุณหล่อ คุณหล่อครบร้อยวันแล้วครับ อืม เอ่อ เกาหลีเขาจะจัดร้อยวันให้เด็กๆ เพราะว่า เอ่อ สมัยก่อนนะคะ เด็กๆจะป่วยบ่อยมากนะคะ ใครที่ครบร้อยวันแสดงว่าแบบผ่านพ้นช่วงวิกฤตแบบไม่สบายมาแล้วนะคะ ก็จะแบบอายุยืนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยจัดร้อยวันให้เด็กๆนะคะ นี่นะคะ กินเมี่ยงปลานะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะ เพราะว่ารีบนะ
고기 하나 먹어보고 일단.
맛있다.
วันนี้กินข้างล่างนะคะ เพราะว่า นั่งสบายกว่า
길게 해야 맛있어.
อร่อยไหมคะ
음.
อร่อยไหมยูนา
너무
พ่อบ้านก็กินเนื้อย่างเหมือนเคยนะ ขาดไม่ได้นะยูนา เพราะว่ายูนากินอย่างอื่นไม่ได้
에이, 파.
อืม เป็นไส้อั่วยายนะคะ สูตรของยาย
맛있어.
อืมพ่อบ้านก็ชอบไส้อั่ว สูตรยายนี่อร่อยมาก ไว้ยายกลับไทยนะ ยายจะไปทำขายนะ ต้องให้ยายขายไส้อั่วอร่อยมาก
ตัวหลานบา
คังจุนก็นู่นหลับนะคะ วุ่นวายนิดนึง เนี่ยเด็กชายโซจูนนะวุ่นวายกว่าคนอื่น <laughs> กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน อ่ะ อ่ะ <laughs> กุกกี้กุกกี้ กุกกี้
อ๋อต้องมีผัดจ้อปากอ่ะ
อืมเดี๋ยวกัน โอ้ <laughs> กุกกี้ปิวไปแล้วอ่ะ ย้ำแบบ อ้ำอะไรครับเฮ้ยยุง <laughs> นี่นะคะ
아, 이거 소금.
เออก็ให้บาวแหวกค่ะแหวก
หัว แต่แวกนะแวกละ
<laughs> ไม่มีใครใช้ไอ้นี่ถนัดสักคนตะเกียบต้องให้คนเกาหลี
แม่แม่ก็จะเอามือเลยนะ
ใช้มือน่ะหลอกออก
จ๋า
음.
นี่
นี่กับไส้อั่วอร่อยเดี๋ยวข้าวเหนียว
อืมคนหนึ่งไส้อั่ว ซ้ำหมดเลยจี
맛있어, 그 자식.
อืม
원래 가.
나중에 태국 센 거 먹어야지. 걸로 잡아.
음, 맛있어.
อืม อร่อย น้ำจิ้มถั่วนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วเด้อ <laughs>
우리는 고기파. 그러나
네.
우리는 고기파지.
네.
คุกกี้พาร์ตี้ วันนี้หลับดีมากเพราะว่าว่าเจ้าอะได้หลับ <laughs> กินนมปุ๊บหลับเลยค่ะเกิน มานะคะ กินง่ายๆนะ
안 먹
กินเมี่ยงปลาแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะคะ
어.핸드폰 보 잖아.
เด็กๆวุ่นวายต้องรีบรีบทำ
먹었는데 못 봐.
ก็ง่ายๆนะคะ แค่แบบ เอาปลาทาเกลือนะคะ เอาเกลือกับแป้งข้าวโพดนะ ผสมกันก่อนแล้วก็เอาทาตัวปลานะคะ แป้งข้าวโพดจะทำให้เกลือมันเกาะเกาะปลามากขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใส่แป้งมันเกลือมันจะไม่ติดนะ นะคะ ใส่ ขนมจีนนิดนึง นี่ แซ่บๆนะคะ อืม อืม พ่อบ้านซื้ออันนี้มาด้วยนะ
ว้าว
ซูชิกุ้ง อันนี้จะเป็นกุ้งดิบ กุ้งสุก อันนี้ก็กุ้งดิบอีกแบบว่า อีกอันนึงแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบดองซีอิ๊วนะคะ กุ้งดองซีอิ๊ว เป็นซูชิกุ้ง เวสเซลชื่อเลยเจ๊อ๋ออันนี้เป็นกุ้งขาว อันนี้กุ้งแดง แต่ก็กินข้าวก่อนนะ เราชอบกินข้าว อยากไปกินที่ร้านแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเพราะว่าเด็กๆนะ <laughs> นั่งกินกับเขาไม่ได้ อยากกินที่มันแบบว่าเป็น อะไรนะ เป็นเครื่องอะเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ที่มันหมุนไปหมุนมาซูชิอะเนาะ ยังไม่เคยไปแม่ยังไม่เคยไปเลยเฮกเตอร์ไปกับพ่อบ้านแล้ว ตอนนั้นคลอดคังจูนนี่แหละ ไม่ได้ไป เฮกเตอร์กับพ่อบ้านไปสองคน ว่าจะไปวันนั้นก็คนเยอะนะคะ ว่าจะไปมีวันหนึ่งที่แบบอยากจะไปแต่ว่าคนเยอะเลยไม่ได้เข้าร้าน อืม อืม
우리 가서 사십 배, 오십 배씩 밖 에 먹 어.
아, 아 빠 조금밖에 안 남았어, 고기가.
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยายซื้อมาใหม่นะคะ ข้าวเหนียวแบบว่า เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปแล้ว ขายแบบหอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยนะคะ เป็นข้าวเหนียวเกาหลีนี่แหละ แต่ว่าเม็ดมันจะเล็กเหมือนบ้านเรา เหมือนใบเตย เดี๋ยวไว้ทำข้าวต้ม ข้าวต้ม อะไรนะ หัวงอก ข้าว <laughs> ต้มหงอ
ไม่
เดี๋ยวชวนยายทำ
서 준, 서준, 맘마, 가.
ซื้อกล้วยแช่แข็งแล้ว
일로 와. 서준.
อืมไส้อั่วยายอร่อย เดี๋ยวกลับไปทำขายที่ไทยนะ ดูสี น่ากินแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
아.
อร่อยไหมคะ แซ่บบอกคะ
อร่อยค่ะ
먹지 마, 그럼, 형들.
근데 고기 한 개 더.
이제 없어. 빨리 먹어, 이거 다. 어.
น้ำจิ้ม สดจูนให้วุ่นวายมาก เดี๋ยวนี้แบบลุงลังมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นซูชิกุ้งนั่นเอง มีแบบสุก กุ้งขาว กุ้งแดง และอันนี้เป็นแบบว่าดองซีอิ๊วเซอูจัง แล้วก็บาง
어떻게 어떤 거 먹을까? 나 먹을까?
จิ้มนะคะ เพราะบ้านยังแบบเอาวาซาบิใส่อยู่ กินไวอ่ะ ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย เหลือแต่ห่างละยายกินนี่เป็นดองซีอิ๊วนี่มาจิ้มให้วาซาบิอย่าง อันนี้ อันนี้มันเป็นวาซาบินะ
음, 와사비 안 좋게 이거는.
ชิมอันไหนดี อันชิมอันนี้ดีกว่า กุ้งขาวดีกว่า
มาซาบีมันก็มีหลายห้างอยู่แล้วไม่หรอ
อืม จิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยจ้า กุ้งขาวแม่นี่ชอบจิ้มเยอะๆ อืมรสเด้งๆอ่ะ ชิมกุ้งแดง โอ้ย กุ้งนี่ดีกว่า
โอเคน้องโอเคน้อง
ฮังจูนก็จะตื่นแล้วจ้า อุ้ย อันนี้มันติดกัน
จูน
อืม แบบดอง อืม
จูน
มันจะออกหวานๆอ่ะ อร่อย นะพ่อบ้านกินไม่เหลือเลย ชอบมากปลาทับทิม ให้ลูกค้าซอชาบะเจ
잘 잡아야지.
ไปไทยต้องไปแบบไปจับปลา
근데 어디 강에 있어 이거?
อิโซชอบมาก พ่อบ้านบอกปลาทับทิมถ้าเป็นเกาหลีไม่มีแบบนี้นะ ปลาปลาแบบแม่น้ำ จะเหมือนปลาทะเลมากกว่า เพราะว่าปลาทะเลมันจะไม่ค่อยมีก้าง ถ้าปลาแม่น้ำคือก้างเยอะมากนะคะ ที่เกาหลี เขาไม่นิยมกินปลาแม่น้ำกัน ไม่เหลือจ้ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.